โอ้มีหมุนด้วย
ลีลาเหลือเกินคุณท็อตคุณอยู่กับเรานานมากกันนะเนี่ยแล้วมือไม้อ่อนไปถึงไหนแล้วลองลองหน่อยดิทัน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 
ไม่คุณทอดมือต้องอ่อนแต่ถ้าคุณไม่อ่อนก็คุณคุณต้องรำอย่างนี้เลยอย่างนี้อ่อนอย่างนี้ไม่ต้องอ่อนเข้า
ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงของคุณพระโชนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราได้พูดคุยถึงเรื่องราวของยาขอบนักประพันธ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยนะครับแน่นอนครับนั่นก็คือเรื่องผู้ชนะสิบทิศที่โด่งดังไปทั่วนะครับวันนี้ช่วงคุณพระโชนะครับเราจะนำบทเพลงจากวรรณกรรมเรื่องผู้ชนะสิบทิศนะครับมาขับร้องกันตรงนี้
ครับ
มีจะเด็ดไหมช่องเก้าโมเดิร์นไนน์มีแล้วนะ
มี เขาหาได้ไปแล้วคุณพระช่วยเราก็หาจะเด็ดได้แล้วครับ
จะเด็ดแบบคุณพระช่วย
จะเด็ดแบบ modern modern หน่อยครับออกมาทางเกาหลี อ้าวเราหาได้แล้ว
อ้าวอ้าวนะครับผมแต่ก่อนที่จะพบจะเด็ดนะครับไปพบกับผู้ที่จะควบคุมวงในการบรรเลงวันนี้นะครับร้อยโทสมนึกแสงอรุณครับ
ครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้มันไม่ใช่จะเด็ดนะครับ
ทำไมครับ
อันนี้ผู้ควบคุมอีกทีนึง
เราขอขอชื่นชมกับฝีมือของของท่านเนาะคือมาผสมแต่ละครั้งก็ออร์เคสตราผสมนี่ผสมนู่นเหมือนเป็นคนทำกับข้าวเก่งมากนะครับ
เอางั้น ถามเลยวันนี้เพลงผู้ชนะสิบทิศจะมีอะไรบ้างครับเครื่องดนตรีวันนี้
แต่ละสูตร
วันนี้เป็นวงออเคสตรานะครับแล้วมีกลองใหญ่ๆกลองกลองทัดของไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เหมือนกลองศึกอะกลองศึก
มีกองทัพใหญ่ๆอยู่ข้างหลัง
ตุ้มตุ้มครับครับ
แล้วก็บอกว่ามีวงดนตรีไทยด้วยผสมด้วย
ใช่มีดนตรีไทยผสมด้วยครับ
ครับ แล้วเพลงผู้ชนะสิบทิศนี่ผมว่าท่านร้อยโทสมนึกนี่ต้องคุ้นเคยแน่นอน
ครับคุ้นเคยเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ครูสลายไกรเลิศท่านเป็นผู้ประพันธ์ขึ้น
ครับ
ทราบว่าท่านเป็นแฟนยาขอบตัวจริงเลยนะครับ
เป็นเพลงโรแมนติกนะฟังแล้วคลาสสิกนะครับผม
มันผสมกันระหว่างความฮึกเหิมในการจะออกรบแล้วก็ ความรักอยู่ในตัวเองครับ
ที่มีอยู่ นะครับผม
ครับแล้วก็ในการบรรเลงเนี่ยในช่วงตอนโซโล่จะมีทำนองของพม่า
ครับ
สอดแทรกอยู่ด้วย
เอาละครับมาหรือยังจะเด็ดของคุณน่ะเป็นยังไงคุณคุณเท่ง
ยืนขยักคิ้วให้ผมแล้วตอนนี้พร้อมแล้วครับจะเด็ดเกาหลีครับผม
อ้าว
ปรบมือต้อนรับกับจะเด็ดเกาหลีแล้วครับ
น้องออฟ supanat ครับ
คุณออฟครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละเอาละเชิญครับเชิญครับเชิญตรงนี้เลยครับแหม
กรีดกรีดกรีดรับผมเลยนะรู้รู้
น้องออฟครับในการเตรียมตัวครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เตรียมตัวมาพอสมควรครับผมเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากครับ
อืม
คุณอาชรินทร์นันทนาครเป็นเป็นผู้ขับร้องไว้และเป็นต้นฉบับที่ร้องเพราะมากๆซึ่งเพลงนี้อ๊อฟก็ฟังตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ทีนี้เรามาดูเครื่องแต่งตัวนะครับแหม
ครับ
อันอันนี้จะเรียกว่าอะไรดีครับชุดนี้
เอ่อเป็นชุดจากพม่าเลยครับเนื้อผ้าก็มาจากพม่าด้วยฮะ
แท้ๆเลย
ครับผม
ใครเป็นผู้ออกแบบครับ
อาจารย์เผ่าทองทองเจือ
อาจารย์เผ่าตองทองเจือครับ
โอ้ท่านอาจารย์เผ่าทองทองเจือนะครับก็อยู่ในช่วงคุ้มของเก่าในรายการคุณพระช่วยนี่เองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงผู้ชนะสิบทิศแบบฉบับของคุณพระช่วยนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านได้ไปเตรียมตัวทางด้านหลังเวทีเชิญเลยครับผม
ครับ ครับผม เรามาทางนี้ครับ
อ้าวเรามาทางด้านนี้อ่า
ชมกันเต็มเต็มรูปแบบเลย
นะครับผมคุณเท่งคุณเท่งเคยรำเคยร้องไหมตอนเล่นลิเกเพลงเนี้ยผู้ชนะสิบทิศ
นี่
เพลงผมเคยรำแต่รำรำเป็นเกลียวกับตัวโจ๊กผมเคยเห็นพระเอกเขารำกัน
นะครับ
เขาจะยืนเท่มากเพลงนี้
นะครับ
เจ็บใจ คนรักโดนลังแก ข้าจะเผาเมืองแปรให้มันวอดวาย อะไรอย่างเงี้ยจะมีจะดูดูมาเยอะมาก
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เอาละครับ
นี่คือบทเพลงที่ได้แรงบันดาลใจจากวรรณกรรมเรื่องยิ่งใหญ่นะครับนั่นก็คือเรื่องผู้ชนะสิทธิของยาขอบนะครับและนี่คือบทเพลงผู้ชนะสิบทิศครับ
ครับ ทุ่งยา บาเล
ฟ้าลุ่มอีราวดีคืนนี้มีแต่ดาว แจ่มแสงแวววาว เด่นอาคราวสว่างสวัย เสียงคลื่นเราหรือดีคืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แต่ชะไหนข้าเศร้าวิญญาณ ข้ามาทำศึก ลำเค็ญ เหนื่อยแสนยากเย็น ไม่เว้นว่างเปล่าเพื่อสักเช้า ต้อง ถึงจะตายจะอยู่ขอเชิดชูมังตรา ดวงใจข้ามอบจอมขวัญ มันรักต่อกัน มิ่งขวัญจันทรา สุมา ยอดชูรักเจ้าเพียงเอ็นดูไว้เชิดชูดวงแดง ไปรบอยู่แห่งไหน ใจคะนึงถึงเจ้า เคยเล่าลมชมแม่ ข้ากลับ มาเมืองแปร มองเลี้ยวแลแสนเปลี่ยวเปล่า ไม่มี แต่เงาข้าเศร้าอะไรหัวใจแทบขาด อนาถใจไม่คลาย ทุ่งยาบาเล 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 ไม่มี แต่เรา ข้าเศร้าอะไร หัวใจแทบขาด อนาถใจไม่คลาย เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชายว่าน้ำชื่อกู ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ
ผู้ชนะ สิบ ทิศ
ไพเราะเหลือเกินนะครับกับบทเพลงนี้ครับผู้ชนะสิบทิศนะครับผมท่านผู้ชมครับหลายท่านที่อ่านเรื่องราววรรณกรรมผู้ชนะสิบทิศนะครับก็คงจะประทับใจในตัวหนังสือแล้ววันนี้ได้ฟังบทเพลงผู้ชนะสิบทิศนะครับยิ่งประทับใจไปกันใหญ่เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับน้อง
ครับ ครับ
aof supanat นะครับแล้วก็ร้อยโทสมนึกแสงอรุณวงโจงกระเบนออเคสตราบริษัท ยู บี ซี แฟนเทเชียจำกัดนะครับแล้วก็เหล่ากองทัพตองอูทั้งหลาย
ต้อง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 รีบกลับแล้วครับผม
ทำไมครับ
เพราะตอนนี้โรงงานเขารอขนกระสอบอยู่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมสนุกสนานเหลือเกินครับกับรายการคุณพระช่วยนะครับช่วงหน้าครับเป็นช่วงที่เราต้องมาช่วยกันเจียระไนหาช้างเผือกเมืองไทยครับติดตามไม่ได้ครับช่วงของคุณพระประชา